ทุกคนจ๋าขั้นตอนแรกเราก็จะมาผัดน้ำตาลก่อนนะจ๊ะเนาะ
I know it's hard
โอเค
to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start?
ไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าผัดให้
You
เหลืองผัดให้เพิ่นดำเลยนะเว้ยผัดให้เพิ่นดำเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to
น้ำตาลทรายน้ำจ้ะพี่น้องจ๋าใส่เป็น2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะเนาะพะโล้ต้องออกมาหวานๆเค็มๆนะจ๊ะ
No more hate. Just admit that you
ปกติเพิ่นจะใส่น้ำตาลแดงนะจ๊ะเนาะน้ำตาลทรายแดงจ้ะพี่น้องจ๋าแต่สาวเหลือน้อยไม่มีนะจ๊ะก็ขออนุญาตใส่น้ำตาลปึกนี่ละจ้ะเนาะทุกคนจ๋าทดแทนกันได้อยู่นะจ๊ะเนาะโอ้ยน้ำมันฟงจะฟงทำไมเนี่ย
Don't you hide. We can
ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเราก็มาใส่นี่เลยนะจ๊ะเนาะเพิ่มสีสันจ้ะซีอิ๊วนี่เองนะจ๊ะเนาะ
Better day. Rise from the ashes, from
ทัพพีครึ่งทัพพีหรือทัพพีเต็มๆไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
Let's come together, lift your spirit for the poor. You should be equal,
เคี่ยวนะจ๊ะเนาะเคี่ยวให้เพิ่นใหม่ก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยจะมาใส่เครื่องเทศทั้งหลายนะจ๊ะเนาะทำง่ายๆนะจ๊ะเนาะสไตล์เฮานี่แหละจ้ะเนาะบ่แม่นภัตตาคารนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปพิธีอะไรมากมายนะจ๊ะเนาะเฮ็ดพอกินได้จ้ะทุกคน จัดไปนะจ๊ะเนาะเฮ็ดพอเฮากินได้จ้ะถ้าไปเฮ็ดขายก็เฮ็ดอีกสูตรนึงนะจ๊ะเนาะสาวเราหน่อยคิดว่าจังซั่นละจ้ะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องฟาดบัวลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะรากผักชีบ่แม่นรากผักชีจะขอโทษนะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะซีอิ๊วผักชีกระเทียม
No more Just admit that you're just
ซีอิ๊วขาวจ้ะทุกคน
Let go of all
ทัพพีหนึ่งเต็มๆไปเลยนะจ๊ะเนาะถ้าใส่สามอย่างนี่ลงไปนะจ๊ะเนาะ
me. Don't you
แป้งนัว
We can build
แป้งนัวโอ้
place.
มันนัวคักนัวแน่เถอะเนาะบาดนี่
Then we can live
นัวโพดโพบักโมบักแตงนะจ๊ะเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋าไทยเนาะจ๊ะเนาะ
Then we can live a better day.
แน่สาวเหลือหน่อยลืมผงพะโล้จ้ะ
We can live a better day.
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนำเนาะจ้ะเนาะผงพะโล้จ้ะพี่น้อง
From the anger, from the war. Let's come together, lift your
ลืมบอกนะจ๊ะเนาะใส่ผงพะโล้ไปด้วยทัพพีหนึ่งเลยนะจ๊ะเนาะจะได้แซ่บตื่มเข้าไปอีกนะจ๊ะเนาะ
All together, one and all. All together, one and all.
โอ้ยหอมเด้พ่อใหญ่เอ้ย
Let's live.
หอมจะหอมหอมหอมลดไฟหน่อยนะจ๊ะเนาะแต่นี่จะให้เพิ่นไหม้จ้ะพี่น้องจ๋าโอ้หอมหอมหอมพอใส่ผงพะโล้เข้าไปหอมหอมจ้ะพี่น้องนี่เลยนะจ๊ะเนาะเราผัดแล้วจ้ะทุกคนก็หน้าตาก็ดำคือลือเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> ไหม้แล้วจ้ะไหม้แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะพี่น้องแห้งแล้วนะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะเพิ่นแห้งแล้วแต่ว่าเพิ่นเหนียวแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเราก็จะต้องปิดไฟนะจ๊ะเนาะพอปิดไฟแล้วเราก็ต้องย้ายจ้ะทุกคนสาวน้อยก็จำเป็นต้องใส่หม้อนะจ๊ะเนาะหม้อต้มน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะอู้ติดกระทะโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำเดือดบุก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 แล้วนะจ๊ะโมโหโมโตอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋าสาวเหลือน้อยก็จะใส่บาทาเป็ดลงไปต้มหรือไปตุ๋นนี่เองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นเยอะซะเหลือเกินจ้ะ2 กิโลนะจ๊ะเนาะสงสัยสาวเหลือน้อยต้องนั่งกินแต่บาทาเป็ดมันเป็นอาทิตย์นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋านี่เลยจ้ะเนาะคอยใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจังซั่นมันจะฟุ้งนะจ๊ะฟุ้งเข้าตาน้อยๆของสาวเหลือน้อยเองนี่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็จะบอดจ้ะถ้าฟุ้งหลายๆนะจ๊ะเนาะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บาทาเป็ด อันพะโล้บาทาเป็ดของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนเพิ่นอันนอนเฮ็ดลางงางอยู่ในถ้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ว่าสิแซ่บส่ำใดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้อันสาวเหลือน้อยตุ๋นไปโดนๆ ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกรอบนึงนะจ๊ะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า ทุกคนเลยนะจ๊ะ สุหม่องสุบ่อน <coughs> สุหม่องสุบ่อนเลยนะจ๊ะนะ เฮ้ย เดือดอยู่บอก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  แห้งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เปื่อยด้วยนะจ๊ะ ต้มอีกซาดหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ซั่วสิเปื่อยนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็นอนเฝ้า กลิ้งเฝ้า นั่งเฝ้าเมิดคืนจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ตอนเช้าของวันใหม่นะจ๊ะเนาะ บ่ง่ายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าสิต้มบาทาเป็ดให้เปื่อยในทันทีทันใดนะจ๊ะเนาะ โอ้โห ใช้เวลาอีกคืนนึงนะจ๊ะเนาะ ก็ใช้หลายชั่วโมงอยู่จ้ะทุกคนจ๋า หลายชั่วโมงเลยนะจ๊ะเนาะ ซั่วสิอันเพิ่นสิเปื่อยให้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็สาวเหลือน้อยก็มาต้มต่อไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ จนว่าเปื่อยจ้ะ บาทาเป็ดจัมโบ้ของสาวเหลือน้อยนี่เองนะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ในถ้วยแล้วจ้ะเนาะ ถ่าในถ้วยแล้วจ้า โอเค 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 นี่แหละบิ๊กวัน ไซส์จัมโบ้ จัมโบ้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ทางใต้นี่เนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือน้อยกัน อันกองเปื่อยแล้วจ้ะทุกคนจ๋า บาทาเป็ดรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะ รุ่นที่ว่านั่น ตีน เอ๊ะ บาทาเดียวอิ่มไปทั้งหมู่บ้านเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบลอเบลาเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเราจะซดโก๊กๆ ให้ดูนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ